กันแล้วครับ อยู่นะครับตัวนี้ นี่ครับ น้ำแห้งๆก็ ไซส์นี้ก็ไม่ พลาดนะครับที่จะมีนะครับไซส์แบบนี้ ก็ตัวนี้ก็ ปลาทำเค็มพอดีนะครับน้ำตื้นมากเลยนะครับอันนี้ มองเห็นดินเลยนะครับก็ ตี ขึ้นชายฝั่งนะครับแล้วก็ค่อยๆลากมาเนียนๆนะครับ มีตัวโดนจังหวะได้ตัวแน่นอนครับ ขอบคุณครับ หยดยางแก้คันนะครับ2020